นางกวัก การนับถือนางกวักนั้นได้พัฒนาขึ้นจากการนับถือผีของคนไทย ซึ่งนับถือเพศหญิงเป็นใหญ่ แต่นางกวักไม่จัดว่าเป็นผี จัดเป็นเทพีแห่งโชคลาภ เพราะให้คุณมากกว่าให้โทษ ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่งที่สามารถเรียกทรัพย์และความมั่นคงแก่ผู้ที่เคารพบูชาได้ โดยทั่วไปแล้ว ผู้คนที่ทำการค้าขายจะนิยมตั้งนางกวักไว้ในร้านขายของต่างๆ เพราะเชื่อว่านางกวักจะช่วยเรียกให้ลูกค้าเข้ามาในร้านมากขึ้น รูปปั้นนางกวักมีลักษณะเป็นหญิงไทย แต่งกายแบบชาวไทยสมัยโบราณ นุ่งห่มสบาย สวมใส่เครื่องประดับและชฎาบนศีรษะ มือซ้ายวางแนบลำตัว หรือวางไว้บนตัก มือขวายกขึ้น กวักเรียกลูกค้า เรียกโชคลาภ และความเป็นมงคล ในอดีตมักทำนางกวักให้มีขนาดเล็ก สำหรับซุกตามแผง จะได้ไม่เกะกะหน้าร้าน แต่ในปัจจุบัน นางกวักมีมากมายหลายขนาด ทั้งยังมีการทำเป็นพระเครื่อง ให้พกติดตัวได้ตลอด รูปลักษณ์ก็แตกต่างไปจากเดิม บางครั้งก็ปั้นเป็นหญิงสาวร่างอวบอ้วน เพื่อแสดงให้เห็นว่ามีกินมีใช้อิ่มหนำสำราญ บางครั้งก็เพิ่มจำนวนมือที่กวักมากขึ้น เพื่อจะได้เรียกทรัพย์ได้มากขึ้น บางครั้งก็ให้ถือภาชนะใส่เงินรูปแบบต่างๆ เช่น กระบุง เนื่องจากพ้องกับคำว่ากระบุงโกย ถึงแม้นางกวักจะดลบันดาลให้ผู้ที่เชื่อศรัทธาและบูชาได้ดังใจปรารถนา แต่ก็ไม่ควรที่จะขอในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และไม่ควรปล่อยให้หิ้งบูชาว่างเปล่าเป็นอันขาด ผู้ที่บูชานางกวักจะต้องตั้งรูปปั้นนางกวักไว้บนหิ้ง หรือมุมใดมุมหนึ่งของร้านค้า ถวายน้ำแดง และพวงมาลัยไปเซ่นไหว้ ไม่จำเป็นต้องเซ่นไหว้ทุกวัน แต่ต้องอย่าให้ขาดน้ำเปล่าเป็นอันขาด เพราะจะทำให้โชคลาภนั้นหายไปได้ แต่เดิมนางกวักเป็นหญิงสาวที่มีชื่อว่าสุภาวดี มีอาชีพค้าขาย นางตั้งใจใฝ่ธรรม และแตกฉานในหลักธรรมต่างๆ จึงได้รับพรจากพระกัสสปะเถระ และพระศิวะเถระเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์ทั้งสองพระองค์ พรนั้นทำให้นางเจริญรุ่งเรือง และทำมาค้าขายประสบความสำเร็จ ตั้งแต่ได้รับพรนั้นมา นางก็ไปช่วยพ่อแม่ขายของ ว่ากันว่าการค้าขายของนางไม่เคยขาดทุน ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ และท้ายที่สุดแล้ว ครอบครัวก็ร่ำรวย กลายเป็นมหาเศรษฐี ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงเชื่อว่านางเป็นเทพีแห่งโชคลาภ และภายหลังเมื่อนางเสียชีวิต ผู้คนได้ทำการปั้นรูปปั้นของนางสุภาวดี และกราบไหว้บูชา ขอพรให้ตนเจริญในการค้าขายเหมือนกันกับนาง และเปลี่ยนคำเรียกขานนางว่านางกวักตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา